อ่าเชิญเลยเนาะค่ะก็อยากทราบว่าคนเราเกิดมาเกิดมาทําไมคะท่านอาจารย์เกิดมาท,มทําไมข้อสองเดี๋ยวเอาข้อเดียวก่อน <c oughs> นะเดี๋ยวลืมถ้าอจะมาถามโยมว่าแดดออกทําไมโยมจะตอบยังไงโยมโยมไม่ทราบแต่ท่านรจ้ะมีพระอา <c oughs> มีพระอาทิตย์ที่ไมค่าท่านไดจเออใช่นั่นโยมกําลังบอกว่าแดดมันออกเพราะเหตุปัจจัยถูกต้องไหมดังนั้นคนเราเกิดมาเนี่ยเกิดเพราะเหตุปัจจัยดับไปก็เพราะเหตุปัจจัยมันดับอะไรเป็นเหตุปัจจัยของการเกิดวัดชาถามพระผู้มีพระภาคเจ้าเมื่อสัตว์เมื่อกายนี้แตกทำลายแล้วสัตว์ยังไม่ได้กายใหม่ อะไรคือเหตุปัจจัยของการได้กายใหม่อะไรเป็นเชื้อพระศาสดาบอกว่าตัณหาเป็นเชื้อของการเกิดตราบกายที่เรายังมีตัณหาความอยากอยู่ความอยากจะนำพาจิตเราไปสู่อารมณ์นั้นอารมณ์นั้นเป็นพบเป็นที่เกิดสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นซึ่งพบนั้นจะเป็นกามภพรูปปรพอรูปภพ เพราะอาศัยกรรมธาตุธาตุอันสามคือดินน้ำไฟลมหรืออาศัยรูปธาตุหรืออาศัยอรูปธาตุซึ่งเป็นธาตุอันปราณีตก็ตามเหตุตามปัจจัยของสัตว์นั้นว่าสัตว์นั้นสร้างเหตุไว้แค่ไหนอย่างไรสัตว์ก็จะได้ตภาพตามนั้นดังนั้นคำถามที่น่าจะเป็นประโยชน์คือเกิดมาแล้วเนี่ยจะทำอะไรดีในเมื่อมันเกิดมาแล้ว ดังนั้นแดดออกแล้วไม่ต้องไปถามว่าแดดออกทำไมไม่รู้แดดมันไม่ตอบแน่นอนต้องถามว่าแดดออกแล้วจะทำยังไงเอาล่มมากางหรือสร้างบ้านคุ้มครองป้องกันแดดดังนั้นเกิดเป็นมนุษย์แล้วจะทำยังไงอ๋อพระศาสดา,าบอกว่าให้แสแวงหานิพพานคือความไม่ตายเป็นการสแสวงหาที่ประเสริฐนั่นแหละถึงจะคุ้มค่าต่อการเกิด มาเป็นมนุษย์ความความรู้อันดับแรกนะของชีวิตที่เกิดมาพระศาสดาบอกว่าต้องรู้อริสัทธสีเข้าใจไหมอ่าเป็นอย่างนี้ขอบคุณค่ะท่านพระอาจารย์อ่เชิญข้อสองอ,อ่าข้อสองไไาาตายแล้วจะไปไหนระท่านพระอาจารย์ตายแล้วไปไหนเหรอชอบไปไหนล่ะ <laughs> อ่า คติทางไปของสัตว์ระศสดาตรัดไว้ห้าอย่างจะมีอะไรบ้างมีเทวดามนุษย์เปรตวิสัยเดรัจฉานสัตว์นรกถ้าเข้าให้ยมเลือกเดรัจฉานกับเปรตช่วยเลือกเปรตนะอ่าอย่าไปเลือกเดรัจฉานเดรัจฉานมันต่ำกว่าเปรตอ่าผู้เจ้าเรียงอย่างนี้เทวดามนุษย์ เปลตดวิสัยเดรลชานสันนลกแล้วทำยังไงจะไปเกิดแถวเนี้ยนะผู้เจ้าบอกว่ามนุษย์เทวดาเนี่ยโยมต้องสร้างกุศลลกรรมบท10ความสะอาดทางกายวาจาสิอย่างกายวาจาใจถ้าเป็นอกุศลกรรมบท10เธอจะได้อัตภาพที่ต่ำกว่ามนุษย์ลงมาได้เปลตดได้เดราชานได้สันนรก ความสะอาดมีอะไรสะอาดกายสามอย่างบอกไปแล้วไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในการมสะอาดวาจามีสี่ไม่พูดโกหกคำหยาเพาเื่อเจ้อสอเสียดสะอาดทางใจสามอย่างไม่โลภเพ่งเลงอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นไม่พยาบาทไม่มีมิจฉาทิฏฐิพอเข้าใจไหมตายแล้วมีที่ไปเยอะนะอ่า เลือกเอานะแต่ถ้าโยมต้องการสมนะต้อง,นะองถ้าต้องการสมปรารถนานะแล้วเลือกเกิดนะอยากเลือกได้นะพระองค์บอกว่าให้สร้างเหตุห้าอย่างนี้ศรัทธาศินสุตตะจาคะปัญญาศรัทธาตถาคตอันดับหนึ่งก่อนสองเป็นผู้มีศินชี้ไปที่ศินห้า สามการมีสุตตะก็สุตตะของคนที่เราศรัทธาเนี่ยสุตนะตะของตถาคตห้าสี่จาคะการเสียสละการแบ่งปันตั้งจิตถูกต้องด้วยนะให้ละความตรณีอย่าไปหวังผลในทานอย่าไปมีจิตผูกพันในผลอย่าไปมุ่งการสั่งสมอย่าไปคิดว่าเราตายไปจากได้สวยผลกองทานนี้และอย่างที่ห้าเป็นผู้มีปัญญาเห็นอริสัต4ีเห็นว่า ละนิวรห้าแล้วจะเกิดปัญญาเห็นว่ารู้การเกิดการดับเห็นสัจจะแห่งการเกิดขึ้นการดับไปนี่เป็นปัญญาสร้างเหตุปัจจัย5ประการนี้ปรารถนาไปเป็นเทวดาก็าไปได้จะไปเกิดคราวหน้าเป็นกรรษัตริย์มหาศาลพระมหาศาลข้าบดีมหาศาลก็ไปได้หมดอ่านี่เหตุปัจจัยเป็นอย่างนี้นะที่พระศาสดารตรัสไว้มีข้อต่อไปไหม ข้ที่สามค่ะท่านพระอาจารย์อื mm hmm. จากวันวนตายเราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรคะเพื่อให้ถูกต้องขอทวนอีกทีสิจากอะไรนะจากวันนี้ถึงวันตายค่ะท่านพระอาจารย์ uh huh. เราอยู่อย่างไรคะ่ะเราจะอยู่อย่างไรใช่ไหมเราจะอยู่<ช>รยเราจะอยู่อย่างผู้ประเสริฐ เราจะอยู่อย่างผู้มีธรรมอันประเสริฐเราจะอยู่อย่างผู้รู้อริส,สัตสีเราจะอยู่อย่างผู้มีศรัทธาในตถาคตเราจะอยู่อย่างผู้มีศีลเราจะอยู่อย่างผู้มีสุตตะ,สะสตะเราจะอยู่อย่างผู้มีจากะและเราจะอยู่อย่างผู้มีปัญญาจะเป็นชีวิตที่สมบูรณ์นะดีไหมโยม <laughs> อาจารย์ว่า ก็เป็นข้อที่สี่ค่ะคำว่าบุญคําว่าบุญคําว่าบาปจะเห็นจะได้รู้ได้อย่างไรค่ะท่านาอาจารย์บุญบาปเนี่ย rape, ขอบคุณค่ะบุญบาปเนี่ยก็คืออารมณ์ที่จิตไปเกาะนั่นเองอารมณ์ใดที่จิตไปเกาะแล้วเนี่ยโยมมันเกิดการเบียดเบียนตนเองเบียดเบียนผู้อื่นเนี่ย มันเรียกว่าเป็นอกุศลมันไม่ดีเป็นอกุศลานังปาปกานังเป็นบาเป็นอกุศลนั้นสิ่งที่เป็นบุญก็ไม่เบียดเบียนน่ะนะเมื่อไม่เบียดเบียนแล้วยังเป็นประโยชน์ตนเป็นประโยชน์ต่อผู้อื่นด้วยและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งคือทำให้เรานั้นมีจิตหลุดพ้นด้วยพ้นจากความแก่เจ็บตาย ดังนั้นการเข้ามาสู่ธรรมวินัยของพระศาสดาเนี่ยประโยชน์อย่างยิ่งคือการได้รับความรู้ในหนทางที่จะเข้าถึงความไม่ตายคือมัคมีองแปดนั่นเองนี้เป็นประโยชน์สูงสุดเลยเพราะถ้าเราหวังประโยชน์อื่นเนี่ยไม่มีความจำเป็นที่จะต้องมาสู่ธรรมวินัยนี้เลย เพราะว่าทำวินัยอื่นเขาสอนให้คนทำความดีก็มากมายพระศาสดาบอกว่าศาส,สดาอื่นเนี่ยเขาสอนเหมือนพระองค์เนี่ยละความยึดมั่นในกามละความยึดมั่นในข้อประพฤติวัดศีลพรตต่างๆเนี่ยละความยึดมั่นในทิฏฐิเนี่ยมีสอนเหมือนพระองค์อยู่3อย่างแต่จะไม่มีใครในโลกเนี่ยสอนเรื่องการถอน อุปทานจากความเป็นตัวตนอัตวาทุปาทานไม่มีดังนั้นเราควรจะได้รับประโยชน์จากตรงนี้มีข้อต่อไปไหมขอขอบพระคุณท่านพระอาจารย์ค่ะบุญกุศลของโยมครั้งนี้ที่ได้พูดคุยกับท่านพระอาจารย์รู้สึกเป็นบุญกุศลที่ได้ที่ทำได้สร้างมาได้มาคุยกับท่านมีบุญกุศลมากแล้วขอขอบพระคุณท่านค่ะ ค่ะกราบชนนมัสการพระคุณเจ้าอีกสักหนึ่งคำถามนะเจ้าคะคืออยากเรียนถามพระคุณเจ้าว่าพระให้พรโยมเวลาไปวัดนั้นมีผลอย่างไรพระให้พรน่ะเหรอให้พรคืออะไรให้ให้โยมได้ได้สิ่งที่ดีที่งามอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออให้เจ้าค่ะคือ สัตว์โลกเนี่ยโยมเป็นไปตามกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมของสัตว์เหล่านั้นเนี่ยเขาจะเป็นไปตามสิ่งที่เขาได้กระทํานั้นเพราะนั้นถ้าเขาเนี่ยทำดีเราจะไปสาบแช่งเขาให้ลงนรกเขาก็ยังไปสวรรค์อยู่ดีนะแต่ถ้าเขาฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในการพูดโกหกดื่มสุรายาเมาใครจะไป สวดวิงวอนอ้อนวอนสันเสริญเดินเวียนรอบแล้วก็บอกให้เขาไปสู่สวรรค์เถิดคนคนนั้นก็ยังไปนรกอยู่ดีพระศาสดาอุปมาเปรียบเหมือนโยนก้อนหินลงไปในน้ำเนี่ยก้อนหินก็จะจมลงไปในน้ำต่อให้เราไปสวดสรรเสริญอ้อนวอนเดินเวียนรอบก้อนหินบอกท่านก้อนหินจงลอยขึ้นมาเถิดก้อนหินก็ยังจมอยู่ดี แต่ถ้าเราทําดีใครจะมาสาบแช่งเราเราก็ยังได้ไปดีสุกติโลกสวรรค์พระองค์อุปมาเปรียบเหมือนการทุบหม้อท,ที่ใส่น้ํามันในน้ํากระเบื้องก็จะจมลงน้ํามันจะลอยขึ้นใครจะไปสวดอ้อนวอนสรรเสริญเดินเวียนรอบน้ํามันนั้นแล้วก็บอกท่านน้ํามันจงจมลงน้ํามันจงจมลงน้ํามันก็ยังลอยอยู่ดี ดังนั้นการสวดอ้อนวอนสรรเสริญอะไรเนี่ยไม่ได้ส่งผลอะไรต่อสัตว์นั้นสัตว์นั้นก็ยังเป็นไปตามกรรมคราวหนึ่งพระาศาสดาของเราจามฮัดเชยเสร็จแล้วพวกสาวกก็บอกว่าขอพระผู้มีพระภาคจงทรงพระชนมายุยืนนานกลัวผู้เจ้าจะเป็นอะไรเพราะเหตุแห่งการจาม กเป็นเหตุแห่งการที่มีลางไม่ดีหรือเปล่าที่จามพระศาสดาก็เลยบอกว่าเราจะเป็นจะตายเพราะการอวยพรสรรเสริญของเธอเหรอต่อไปใครทำอย่างนี้ปรับอาบัติทุกกฎดังนั้นพระองค์่บอกพระราหันทั้งหลายเนี่ยเลิกให้พรแล้วดังนั้นพระศาสดาตรัสที่เราเรียกให้พรเนี่ยพระองค์ตัสคือการอนุโมทนา ชื่นชมยินดีในกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่เราได้กระทำเราเอาอาหารมาถวายเอาข้าวน้ำผ้ายวดยานระเบียบของหอมเครื่องรูปไร้ที่นอนที่อยู่อาศัยประทีปคมฝ่ายมาถวายแก่สมณพราหมณ์เหตุปัจจัยการกระทำของเธอครั้งนี้เป็นเหตุให้เธอจะมีโพคัามากมีทรัพย์มาก จะสูงสากจะผิวพรรณงามรูปร่างหน้าดูหน้าชมยิ่งนักจะมีเหตุปัจจัยอะไรอีกพระองค์ก็สาธยายไปให้เราก็มีแต่คำดีๆทั้งนั้นเพราะเราทำกรรมดีเราก็เลยนึยกว่าท่านให้พ่อนท่านไม่ได้ให้พรอหรอกท่านบอกสัจจากความจริงให้เราได้ทราบถึงกรรมการกระทำของเราที่ทำอย่างนี้จะส่งผลอย่างนี้ สร้างวิหารก็บอกวิหารย่อมป้องกันนะเหลือบยุงลมแดดสัตว์เสือครานหนาวร้อนอะจะคุ้มครองพิกขูผู้อยู่ประพฤติพรมรจันเนี่ยให้ได้บรรลุธรรมเนี่ยนะเพราะนั้นคนที่ทำก็จะมีอนิสงส์อะไรอะไรผู้เจ้าก็ตัดเอาไว้พระศาสดาจะเป็นผู้รู้กรรมการกระทำของสัตว์ สัตว์ทำกรรมอย่างนี้จะได้รับผลอะไรวิบากของกรรมตรงนี้มีแต่พระศาสดาเท่านั้นที่ทราบการได้ตางามจะทำอย่างไงผิวพรรณงามรูปร่างสวยงามทำอย่างไรการจะมีตางามเนี่ยพระองค์บอกว่าเป็นผู้ไม่ถลึงตาไม่ค้อนควกักไม่จ้องรับหลังมองดูตรงๆด้วยสายตาอันแช่มชื่นนี่จะเป็นเหตุให้คนคนนั้นเนี่ย เกิดมาต่อไปเนี่ยจะมีตางามดุดตาบัวในตาสีเขียวอย่างนี้อืหรือว่าต้องการเป็นผู้มีรูปร่างสวยงามผิวพรรณงามพระองค์บอกว่าต้องเป็นผู้ไม่มักโกรธไม่มากไปด้วยความคับแค้นใจถูกว่าแม้มากก็ไม่ขัดเคืองไม่ฉุนเฉียวไม่กระฟัดกระเฟียดไม่กระด้างกระเดืองไม่แสดงความโกรธความขัดเคืองหรือความไม่พอใจให้ปรากฏ คนคนนี้จะมีรูปงามผิวพรรณงามหน้าดูหน้าชมยิ่งนักพระศาสดาเป็นผู้รู้กรรมของสัตว์ดังนั้นโยมทำบุญทำทานรักษาศีลเจริญภาวนาพระองค์ก็อ,อนุโมทนานะบอกว่าโอ้การกระทำของเราเนี่ยดีงามนะจะเป็นเหตุให้ได้อะไรอะไรอะไรแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรเลยพระศาสดาจะโดนบันดาลให้เราเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ท่านก็ ไม่ใช่ฐานะที่จะทำอย่างนั้นหรือมันจะเป็นเหตุเพื่อการเป็นอย่างนั้นสัตว์โลกก็ยังเป็นไปตามกรรมเป็นทายาทแห่งกรรมมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นทายาทมีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยสัตว์ทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจากเป็นผู้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปแต่กรรมนั้นเราดับได้สิ้นได้จบลงได้เพราะองค์เรียกกรรมมะ นิโรธขาไม่หนีปฏิปทาปฏิปทาให้ถึงความดับไม่เหลือแห่งกรรมสัตว์เป็นไปตามกรรมจริงแต่ถอนอุปทานจากระบบของกรรมได้ไม่ต้องเกิดแก่เจ็บตายไม่ต้องเป็นไปตามกรรมอีกต่อไปด้วยมักมีองค์8หรือที่เราทำอยู่คืออานาปานาสติแค่นั้นเองอ่ตอบสั้นๆแค่นี้เนาะเชิญอยากขอถามว่าอยา์ การปฏิบัติที่ละเอียดและแนบเนียนนั้นเกิดจากสิ่นที่เราปฏิบัติหรือการภาวนาปฏิบัติหรือการทำประโยชน์แห่งความสุขความดีนั้นคืออะไรนะคะคำถามโยมไพอรสละสลวยดีเนาะ มันมีอันนี้สองกันเป็นขั้นข้นแหละนะบุญกิริยาเนี่ยพระศาสดาบอกบุญกิริยาวัตถุมีสามบุญอันเกิดจากทานอันเกิดจากศีลอันเกิดจากการภาวนาทานศีลภาวนาโยมให้ทานก็เป็นบุญรักษาศีลก็เป็นบุญภาวนาก็เป็นบุญพระองค์บอกพรหมจรรย์น,นี้มิได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อ มีลาบสักการะเป็นอนิสงส์มีชื่อเสียงกิตยศเป็นอนิสงส์ไม่ใช่ปรมจันนี้ไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเพื่อการถึงพร้อมด้วยศีลเป็นอนิสงส์หรือการถึงพร้อมด้วยสมาธิปเป็นอนิสงส์หรือรถึงพร้อมด้วยยานทัศนะเป็นอนิสงส์แต่มีเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันไม่กลับกำเริบคือสุดท้ายของปรมจันย์คือการได้วิมุตติการหลุดพ้น จากความแก่ความเจ็บความตายคือนิพพานดังนั้นเราต้องมารู้ก่อนว่าเรามาประพฤติปฏิบัติกันทำอะไรเรามารวมกันนั่งฟังธรรมเพื่ออะไรเรามาให้ทานทำไมละความตระหนี่เรามารักษาศีลทำไมให้กายวาจามันสะอาดบริสุทธิ์เพื่อมีกุศลในใจเพื่อไม่ให้ทุกข์เรามาภาวนาทำไมทำไมจะต้องทำให้จิตตั้งมัน่น เพื่อเห็นสัจจากความจริงของโลกว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเกิดขึ้นและมีการดับไปรวมๆแล้วเรามาทำเพื่ออะไรเพื่อว่าทำยังไงจะไม่ต้องตายอีกต่อไปเพราะสัตว์ทั้งหลายเดินไปสู่ความแก่ความเจ็บความตายพระองค์บอกไปว่าถ้าธรรมชาติสามอย่างไม่มีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตาย ไม่มีความจำเป็นที่อรหันตสัสม,มาสัมพุทธ,ธะจะต้องบังเกิดขึ้นมาในโลกแต่เพราะธรรมชาติสามอย่างมีอยู่ในโลกคือความเกิดความแก่ความตายพระองค์จึงต้องเกิดขึ้นมาในโลกเพื่อแก้ปัญหาตรงนี้มาบอกสอนตรงนี้ดังนั้นการกระทําทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นทานเป็นศีลเป็นการภาวนาล้วนมีวัตถุประสงค์ ที่เป็นไปพร้อมเพื่อมรกผลนิพานทั้งสิน้นคำสอนใดที่หลุดออกจากปากพระศาสดาที่ไม่เป็นประโยชน์ต่อนนิพานนั้นพระศาสดาจะไม่พูดหลุดออกมาจากปากดังนั้นคําที่ออกจากปากพระศาสดานั้นตั้งแต่ลาตรีตัสรู้ถึงลาตรีปรินิพานจะเป็นคําที่มีประโยชน์ต่อมรกผลนิพานทั้งหมด จะเป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัดดับไม่เหลือเพื่อนิพานทั้งสิน้นซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนใบไม้ในกำมือส่วนใบไม้ในป่าทั้งหมดนั้นคือองค์ความรู้ของพระศาสดาที่มีอยู่อีกมากมายแต่ไม่เอามาสอนเพราะอะไรเพราะว่าความรู้นั้นไม่เป็นประโยชน์ไม่เป็นไปพร้อมเพื่อความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด ดับไม่เหลือเพื่อนิพพานจึงไม่เอามาบอกสอนแค่ความรู้ที่เป็นประโยชน์ต่อนิพพานนั้นตลอด45ปีที่พระองค์เทศบอกสอนก็มีมากมายจนเรารู้ตามไม่หมดแล้วเพราะนั้นก็เลยพยายามดึงมรรควิธีที่ลัดสั้นง่ายให้กับพวกเราเอาไว้ใช้ในชีวิตประจำวันดังนั้นความมุ่งหมาย ของการประพฤติปฏิบัติต้องชัดเจนว่าเราเพื่อการหลุดพ้นเพื่อรู้เหตุปัจจัยที่ถูกต้องของความเจริญทางโลกทางธรรมโลกจะเจริญต้องทำอยังไงอยากได้ยศอยากได้ตำแหน่งอยากได้ทรัพย์อันเกิดขึ้นโดยธรรมอยากมีอายุยืนตายแล้วเข้าสู่สุติโลกสวรรค์หรือไปอย่างนิพพานต้องทำอย่างไรศาสดาเป็นสัพพัญญูรู้ทุกเรื่อง โยมอยากสำเร็จสมปรารถนาอย่าไปวิ่งบนบานสารกล่าวสะดอกเคราะห์ต่อชะตาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหลายพระศาสดาบอกว่าไม่ได้ผลแต่เราต้องมาทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่สุดจริตสัตว์จะถึงความบริสุทธิ์หลุดพ้นได้เพราะเหตุอย่างนี้การบูชาไม่ใช่ว่าไม่มี นะบูชาก็บูชาได้ถ้าบูชาแล้วศรัทธาศินสุตตาจากะปัญญาจเจริญก็ให้ทําแต่ถ้าศรัทธาศินสุตตาจากะปัญญามันไม่จเจริญอย่าไปบูชาสิ่งนั้นมันไม่มีประโยชน์หรือการบูชาใดทําให้แพะแกะไก่สุกรช้างโคม้าล้มตายการบูชานั้นเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดชานเปลตดวิสัย การบูชาที่ทําให้สัตว์ไม่ล้มตายการบูชานั้นยังเป็นไปเพื่อสุติโลกสวรรค์ได้แต่ถ้าบูชาถูกต้องคือพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์หลุดพ้นจากความแก่เจ็บตายได้การให้ทานกับคนเป็นพันเป็นหมื่นสู้ให้กับโสดาบันรูปเดียวไม่ได้การให้ทานกับโสดาบันก็สู้ให้กับสกทา,าคามีไม่ได้ไล่ลําดับไปจนถึงพระพุทธเจ้า จนถึงการสร้างกุติวิหารจน er à, ang, una, ถึงการถึงพระพุทธพระรมพะสงฆ์เป็นสารณะถึงการรักษาศิลจนกระทั่งเจริญเมตตาชั่วเวลาสูดดมของหอมมาสุดท้ายปิดจบที่การเจริญอนิจสัญญาเห็นความไม่เที่ยงชั่วเวลาลัดนิ้วมือมีอนิสงส์มากกว่าที่กล่าวมาแล้วทั้งหมดก็ให้เราเลือกเอานะอยากหยิบเหรียญสลึงหรืออยากหยิบแบงค์พัน ก็แนะนำให้ทําในสิ่งที่มีอนิสงส์มากการกระทําของเราจะได้ไม่เสียเวลาไม่สูญเปล่าเข้าใจมะเป็นมรรคเป็นผลขึ้นมาเหมือนการหวานข้าวลงในนาดีนะพอเข้าใจนะยมเนาะ